อืมรถหลายเนาะคนสัญจรผ่านไปมาเยอะ
ถนนน้อยๆครับแต่ว่ารถหลาย ยายติ๊กได้กินบักบัวซื่นแหละครับ ว่างั้น
ยังยังกาแฟแล้วจ้ามัน
ว่างั้นโงกเงกโงกเงกยังเว้ากับบ่เว้า <laughs> มันได้บักบัวหมากบัวเข้าไปแล้วเนี่ยเว้าแล้วครับเริ่มเว้าแล้ว
เอาจอด ชาเขียวกาแฟเย็น
อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันพีที่ครับอยู่ทางขวามือ
ช่อง
นี่เบิ่งสองข้างทางครับนี่เป็นโอ้นี่ป่ากล้วยป่าเขา เอาแบบเบิ่งธรรมชาตินะครับ สวนกล้วย แต่ว่าสวนกล้วยมีรถสิบล้อจอดนี่เนาะ เป็นอย่าง อันนี้สิเข้าบ้านน้องม่วงนะครับนี่บ้านน้องม่วง อ่านี่ครับบ้านน้องม่วงตำบลเนินย่างนะครับ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับบ้านหนองม่วง มีงานอย่างนอนรถขึ้นหลายเลย
เรื่องหน่อยปิดเถอะโควิด
โอ้นี่ครับนี่เป็นศาลานะครับแล้วก็มีหนองน้ำเนี่ยบ้าน
ผลไม้เพิ่นขายของโอ้เด็ดลมลบตัว
นะครับเป็น
แต่โฮมอยู่ดีเนี่ย
อำเภอคำม่วงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้น้ำขังฝนตกน้ำขังสองไหลทางนี่ไหม
เฮ็ดติเนี่ย
เฮ็ด
โอ้เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดแหล่เฮ็ด
อืม
โอ้ผมว่าแต่ใส่ขึ้นหลายเลย
เขาก็ไปหาตลอดมาขาย บ่กล้าซื้อจ้ะ
โอ้อยากได้แซ่บนี่เฮ็ดยังไง
แกงให้เรางงว่าแซ่บแซ่บเนาะ
แต่ว่ากิน โมกล้าวันไหนครับกินเคี่ยไปเคี่ยมาอยู่
ต้อง ต้องซื้อนะผู้รู้จัก ซื้อกับคนรู้จักได้อยู่ แต่คนไม่รู้จักไม่กล้า สวนปาล์มทางขวามือพี่น้องแม่ อืมทางซ้ายทางขวา
โอ้สวนปาล์มครับสวนปาล์มยายตีขึ้นตาดีเลยเนาะ
อือหือ อืม เบิ่งไกลว่ามันอินทผลัมบ่แม่นตัว
สวนปาล์มสวนยางครับ ไปแหล่งท่องเที่ยวกะลงไทยบ่ค่อยได้ถนัดปานใดครับ ไปไสกะระวังยากครับโควิด สิบเก้า ผมนครตะลอนทัวร์นะครับกับยายเตี้ยกะ เลยขี่รถไทยนี่แหละครับท้ายไปหันไปนี่กะท้าย นะครับเพื่ออยากให้พี่น้องเบิ่ง ในช่วงที่ไปไสมาไสลำบากนะครับ ยุคนี้ก็ถือว่าการดำเนินชีวิตนี่ลำบากนะครับ เศรษฐกิจก็ฝืดเคือง ลำบากไปหมดครับ เชื้อโรคก็หลาย แต่ว่ามีไวรัสตัวหนึ่งมาอีก คล้ายๆโควิดไปว่านะ
โพมองนั่นแหละผัดโพมองนี่
โอ้ย คือสิหลายได้วะ
คัตเตอร์ตลาดเป็ดตลาด
ปั๊มน้ำมันพีที่ครับ เป็นปั๊มที่
ใหญ่อยู่ได้จ้ะ
ให้บริการพี่น้องอยู่นำชนบทนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันขนาดกลาง ลงน้ำหมู่บ้านก็ได้ น้ำอำเภอก็ได้นะครับ
เอาละขายที่ดิน
น้ำจังหวัดก็ได้ โอ้ คนประกาศขายที่หลายครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าผู้ซื้อก็หายาก เพราะว่าผู้ซื้อก็อึดเงินคือกัน
ทอบเงินไว้จ้ะ
ครับ
เพิ่นบ่อืดดอกเพิ่นนั่นทอบเงินไว้
เป็นยุคกักตุน
กักตุนเงิน
ใครอยู่ผู้มีเงินกักตุน ผู้บ่มีเงินกักตุนนี่แล้ว
มิตรหนีกักตุน นี่กักตุน
ป้ายยังไง
แรงไดโนเสาร์ผู้น้อย
อ่านบ่ทันเนาะ
แรงไดโนเสาร์ผู้น้อย
ตาบ่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
ผู้น้อยก็มีไดโนเสาร์
โอ้ย ฮอดบ้านใดเนาะ ลืมเลยบ้าน
นี่จับคู่คุมเขา
จากหนองบัว โอ้ บ้านใหม่ชัยมงคลครับ โอ้ย ผมลืม อันนี้บ้านใหม่ชัยมงคลนี่ ตำบลโพนนะครับนี่ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ บ้านใหม่ชัยมงคล เป็นบ้านอยู่ข้างทางอ่ะ ขายผ้าไหมครับ บ้านใหม่ชัยมงคลก็ได้ตัดเสื้อ
นี่ขวามือนี่ขวามือ
นี่ครับ
ห้องเสื้อจิตรา
อืม
คนหลาย
ขายผ้าไหม ไหมแพรว่าบ่ยายบ่
ค่ะแล้วก็ร้านตัดเสื้อ
ไหมแพรว่านะครับ
แล้วก็ขายบักท่านได้จ้ะย่าบักท่าน
อำเภอคำม่วงนี่สิดังในเรื่องผ้าไหมแพรว่านะครับ เป็นผ้าไหมที่ผลิตด้วยมือนะครับ ตำ ตำหก ตำเอาผ้าไหมแพรว่ามาเฮ็ดตั้งแต่ขั้นแรกเลยครับ
อืมผ้าไหมแพรวาแม่ประคอง
เออ โอ้หลายร้านครับ อยู่บ้านใหม่ชัยมงคลนะครับ ใครอยากได้เสื้อไหมผ้าไหมก็ลองๆมาเบิ่งครับ อยู่ถนนหมายเลข
รับตัดชุดพร้อมจ้ะ
ถนนหมายเลขสองสองเจ็ดนี่แหละ ใกล้ๆบ้านโพนนี่ครับ ผ้าไหมแพรวากะโอ้เป็นผ้าไหมที่งามเลยครับ เฮ็ดยากครับบางผืนนี่ต่ำเป็นปี ยังหน่อยๆสามเดือนครับสามเดือนหกเดือนปีหนึ่ง นะครับเที่ยที่ได้แต่ละผืน
บางพื้นกลางมุ้งต่ำจ้ะ
อ่า บ่ให้มีแมงมาติดบ่จั่งใด
แมนจ้ะ
ทำพิถีพิถันนะครับเพราะฉะนั้นผ้าไหม บ้านโพนนี่ผ้าไหมแพรวาบ้านโพนเนี่ยจะมีค่อนข้างราคาแพง แต่ว่าหันใส่แล้วคุ้มค่าครับโอ้นี่ครับนี่คือบ้านโพนแล้วครับเริ่มต้นแล้ว นี่จะบ้านหลังงามๆนะครับอันนี้เป็นอย่างนี้
มรดกภูไทย
มรดกภูไทยขาย
ร้านผ้าไหมคือกันจ้ะ
ขายผ้าไหมนะครับนี่
อืม
ขายผ้าไหมเพื่อ
อันนี้ร้านวัสดุก่อสร้าง
อืม เริ่มแล้วครับบ้านโพนนี่จะขายผ้าไหมหลาย
เขาก็ตั้งไว้สองร้านเลยตะกี้มาตะกี้บ่เห็น
อืม โอ้บ้านอยู่กลางทุ่งนานี่สวยนี่ครับป้า
อืมนี่ตลาดงานใหญ่จ้ะ
ตาตาสะอ่อนนี่เนาะ บ้านโพนนี่เป็นบ้านชาวผู้ไทยครับ ผู้ไทยคำม่วง ห้วยจับอุบลโอ้มาเอาหนุนด้วยครับนี่ นี่ครับบ้านที่ขยายมาทางพี่เลยครับน้ำถนน
แล้วแล้วก็พวกหมักไหม้เขาสิปลูกหมักท่านน่ะเด็กสวนหมักท่านเออนี่
โอ้นี่บักท่านบักท่านสวนบักท่าน
นั่นไงเป็นถุงเป็นถุงอยู่
นอกจาก
จ้า
เฮ็ดผ้าไหมแล้วแบบปลูกบักท่านนะครับบักท่านหวานเนาะ
พุทรา จ้าหมักท่านนมสดหมักท่านโอ้มีหลายพันจ้า
โอ้นี่บ้านโพนนะครับเนี่ยโอ้เจริญเนาะร้านขายรถก็หลายไหม อ่า
เจริญนะรอบนอกอยู่ชานเมืองเพิ่นนี่ นี่ค่ะเป็นศูนย์ อันนี้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอันนี้เป็นศูนย์นะคะ นี่เพิ่นเพิ่น
โอ้เป็นศูนย์ศูนย์อ่ะ
เอ่อ
ยุติธรรมชุมชนอย่างนอ
ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมผู้ไทยบ้านผ้าไหมแพรวาจ้ะ
บอกเออ ศูนย์ศิลปะ
ศูนย์ศิลปะ
เออเอายาติ
ยันเพิ่นก็จัดงานประจำปี จัดงานเอ่อ
อันนี้เป็นเทศบาลบ้านโพนครับนี่
จ้า ติดกันไกล
โอ้สองข้างถนนนี่มีแต่ร้านขายผ้าไหมเด้อครับนี่หลายเลยนี่ครับนี่
หลายค่ะคนสิมาซื้อนี่นะ
เอายายตีการเบิ่งมีร้านใดเนี่ยฮะพี่น้องอย่างว่านี่
อ๋อ
คำม่วงวังสามหมอสามชัยผมจะเลี้ยวคำม่วงนะครับ
จตุพรไหมไทยแพรวาบ้านโพน บุญมากไหมไทยร้านแม่ปูเป้
อืม อืม
แม่ยุ้ยแพรวาร้านแพรวา
อืม อืม
ร้านบุญมากทางขวามือนะคะ ร้านเฮือนผ้าโอ้เยอะแยะค่ะ หุ่นเครื่องจักสานกระหลาย
อืม
โอ้ยมาชมเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อคุณนะ
โอ้นี่เป็นลักบ้านนะครับอยู่กลางเลย
จ้า แพร
ขี่รถอ้อม
ร้านแพรวาไหมไทยอยู่ฝั่งขวานะคะ
โอ้แพรว่าไหมไทยโอ้
ร้านแหม่มแพรวาอยู่ฝั่งซ้ายแต่วันนี้รู้สึกว่าจะปิดค่ะ
บ้านหลายเนาะ ขายยังก็ย่ายอ่า
อันนี้เป็นเสื้อเป็นชุดเป็นสิน อ่า เป็นกระโปรงเป็นอย่างมีเบิดจ้ะ
เป็นสำเร็จแล้ว
จ้า
เป็นบ่สำเร็จก็มีบ่
จ้าเป็นผ้าก็มีแบบตัดเป็นชุดแล้วก็มีอันนี้ศูนย์นี่ศูนย์
<laughs> เป็นผ้าก็มี ศูนย์หยังศูนย์ศิลปาชีพ
นี่เข้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบ
อันนี้เป็นโรงเรียนโรงเรียนชุมชนโพนนะครับเนี่ยโรงเรียน
จ้ะ
ประจำ บ้านโพนเนี่ยชุมชนโพน
โพนพิทยาคม
โอ้เป็นไง
โรงเรียนชุมชนโพนพิทยาคมตรงนี้ขยายโอกาสจ้ะ
ชุมชนโพน อันนี้ผม ผมมาตามถนนหมายเลขสองสองเจ็ดได้ครับนี่ ที่ขึ้นออกมาพี่ละ
อืมอันนี้ อันนี้เครื่องจักสานเขาโอ้ อันนี้กศนจากทางสาย
โอ้นี่ครับ
โอ้บ้านเมืองคนเจริญเนาะนี่ผ้าไหมแพรวาทั้งหมดนะแต่ว่ารู้สึกว่าร้านนี้ปิด
นี่คือ โอ้นี่คือบ้านโพนนะครับนี่บ้านโพน
จ้ะ ร้านผ้าไหมหลายจะเป็นยี่สิบกว่าร้าน
บ้านโพน ตำบลโพนนะครับ
ผู้ใดอยากได้มาเลือกเด้อเลือกเอาเด้องามงามพี่น้อง
อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้บ้านไม่ใหญ่เบิ่ง
บ้านมีแต่หลังใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดผ้าไหมขาย
โอ้บ้าน บ้านเศรษฐกิจดีครับ
จ้ะ
เพิ่งสิมีร้านหนึ่งใหญ่ในร้าน
อันที่มาประจำ
ร้านหยังก็
อันนี้เป็นประจำขาประจำร้านแม่ทอนจ้ะ
ร้าน ร้านแม่ทอน
แม่ทอนแพรวาเพิ่นมีปั๊มน้ำมันพร้อม
แม่ทอนแพรว่าเนี่ยครับ
สิมาซื้ออุดหนุนเพิ่นประจำจะมาทุกปีนี่
เสือสำเร็จแขนสั้นแขนยาว
จ้ะมีเบิด
มีแต่เสือเนาะ กางเกงมีบ่พอไหมนี่
มีจ้ะเพิ่นตัดเป็นกางเกงเพิ่นเฮ็ดเป็นหลายรูปแบบเลยเด้
ฮะ กางเกงนี่ก็ก็มีบ่
จ้าเป็นเป็นกางเกงเป็นผ้าถุง
กางเกงผ้าไหมนี่นะ
จ้ามีมีจ้ะ
เอาบ่
มีเพิ่นตัดมามี
นึกว่า นึกว่ามีแต่กระโปรง
จ้าบัดนี้อันเสื้อผู้ชายก็มี
กางเกงนี่ก็มีอยู่
กางเกงก็มีจ้ะมีมีหมดแต่เพิ่นตัดไว้เพิ่นตัดหลายรูปแบบเลยจ้ะเพิ่น
กางเกงผ้าไหม นี่ครับโอ้ออกมาจากกันโพ้นจากว่าพี่น้องชมเมืองไทยอย่างปันโพ้นแต่ว่ารถหลายครับรถหลังหลายโพ้นเมื่อกี้นี่ก็ได้ นะครับแลนซ่าบรรยาตันทางเพิ่น อันนี้ออก
นี่สวนมักท่านจ้ะทางขวามือ
โอ้บักท่านบักท่าน
อันนี้บ่ได้กางมุ้งเด้อนี่
โอ้
<laughs> บ่ได้กางมุ้ง แสดงว่า
นี่นี่แม่นเบิดบ่นี่
เอ่อเพิ่นจ้านี่ก็แม่นนี่ ปลูกตามธรรมชาติบ่ได้กางมุ้งนะ
บ้านโพ้นนี่หนึ่งผ้าไหมแพรว่าเนาะ
จ้า
สองบักท่านหวาน
จ้า
เป็นหยังอีก มีหยังอีกบ่
อันลืมเบิ่งคำขวัญเพิ่น
สินค้า
นั่นสวนมาท่านทั้งพี่แม่คุณน่ะ เต็มอยู่ สวนกล้วยก็หลายอยู่ แต่หลักๆคือผ้าไหมแพรวาแล้วก็
ผ้าไหมแพรวา
ท่าน
พุทราหวาน
นี่ นี่กลางมุ้ง
แม่นหมดครับนี่นี่นี่ครับบักท่านทั้งหมดนี่
จ้า
นะครับบักท่านแล้วก็ปลาอ้อย
ไร่พุทราหนอง
รถขนไก่ เป็นประโยชน์อะ
พุ่นพุ่นสวนบางท่านนะพุ่น
บ้านะครับ
เอาเลย อืม ป้าดสวนบางท่านทั้งหมดพี่น้องเลยพุ่นน่ะ
ต้นต่ำๆเนาะบักท่านเนาะบ่สูงเลย
จ้า ปลูกตามธรรมชาติได้อนะ
บักท่านบ้านเฮาคือสูงเนี่ยได้ไม้ต่อเอา
อันทางขวามันอย่างนอกบัดนี้
มะม่วง
อ๋อสวนมะม่วง
สวนมะม่วง
อันนี้เบิดยามแล้ว
นี่นี่บักท่านนี่ครับบักท่านนี่ครับ
มิใช่ยาง อันนี้กลางมุ้งจ้ะ
มาทานกลางมุ้งเลยครับ
โอ้ ป้าดหลายไรด้วยนี่ โอ้นี่อันแบบว่ากลางมุ้งก็มี
นี่พวกกลางเอามุ้งออกเลยครับเนี่ย
อ่า อ่าว่ากลางมุ้ง
ให้ให้รับแสง นี่นี่ครับเอามุ้งออกนี่ครับนี่
นี่นี่
โอ้ยบักท่าน
เนี่ย
อันนี้หมากอย่างน้อยบักม่วงหมด
เออเออเออ
ม่วงหรือลำไยหน่อย
จักหมากเองเนาะนี่เนาะ
โอ้เบิ่งบอกว่าต้นอย่างแต่ว่าหลาย
โอแม่นหมากม่วงเด้ หมาก
เบิ่งออกแต่ป่าเขาแล้วเขียวเนี่ย
โกโก้บ่
เขียวเขียวเนี่ยหัวจักเลยว่าเขา
กับปลาหยา ของข้าว
เบิ่งง่ายเป็นป่าเขาครับ มองจัก กิโลนึงก็หัวจักว่าเป็นป่าเขา แต่ว่าต้นไม้ผลนี่เบิ่งบ่ออก
นี่
ปานใด
อ๋อคือจะปลาบักท่าน โอ้อ่อนซ่อนเพิ่นจะเพิ่นดูเพิ่นมันเนาะ อืม
โอ้เบิ่งป่าเขากับป่าเขามันพ้นพ้นเทือกเขาภูพานเด้อครับทั้งหน้าพุ่น
เอาผู้พานติล่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ถนนหมายเลขสองสองเจ็ด
อืม
ทางหลวงหมายเลขสองสองเจ็ดครับ โอ้แหละครับออกมาจากจังออกมาแต่จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาอำเภอสารขัน มาบ้านสางเสี่ยวนะครับมาบ้านเนินย่างหนองย่างเหล่ามา ถึงบ้านโพ้นนะครับเมื่อกี้อำเภอคำม่วง แต่ว่าผมบ่เข้าอำเภอคำม่วงครับผมที่ลัดตามถนนหมายเลขสองสองเจ็ดไปอำเภอวังสามหมอนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ผมอยู่ระหว่าง บ้านโพ้นนะครับ
อืมซ้ายขวาป่ามาทันนะจ๊ะ
ปาดเบิ่งกันนะปาดนี่แม่
อืม
ปลาบักท่านทั้งหมดนี่
อือหือ
มุ่งขาวขาวลงแล้วก่อนครับ
ถ้าก็เป็นดอกถ้าก็เป็นดอกจ้ะ เนี่ยดอกขาวจนพอนอยู่
ต้นน้อยๆนี่เลยเนาะต้นบ่ใหญ่เนาะ
อันนี้ไรงานปีนี้ไปเก็บเอามุ้งออกแล้ว
นี่แม่นหยังสันบักม่วงหรือบ่อย่างนี่
ขาย มงเบิดย่างแล้วจ้ะ
โอ้ยใหญ่แม่ต้นมันแม่
บักม่วงจ้ะ นี่ทางขวากับปลาหมักท่านเด้อพี่น้อง
โอ้ปลาบักท่านหลายนะครับ
อืม
ว่าคันมีโอกาสสักมื้อนึงนะครับสิมาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก การปลูกบักท่านนี่ครับ
ให้ออกผลก่อนเดี๋ยวนี้มันเป็นดอกอยู่จ้ะ
นี่สองข้างทางนี่บักท่านทั้งหมด
มันเป็นดอกด้วยเดี๋ยวนี้
โอ้ยนี่บักท่านนะครับ
เดี๋ยวได้ผลผลิตเพิ่นออกมาขายจะมาสัมผัสกัน เดี๋ยวนี้เพิ่นหันไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่
น้อยหนากิโลละยี่สิบห้าบาท แล้วทันล่ะ ตอนนี้ถ้าจำว่าผิดก็สิเป็นบ้านคำพิมูลนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเบิ่งกันครับ บ้านคำพิมูล ไปทางไหนเนาะยาย
ขวา
ขวานี่บ่
ขวาจ้ะจ้ะ
โอ้บ้าน
โอ้ฝนตกไหมแม่ ฝนตกดีเนาะทางนี้เนาะอ่า วังสามหมอจะไปทางซ้ายคำม่วงจะตรงไปจ้ะ
โอ้นี่ครับผมอยู่ไปอำเภอวังสามหมอนะครับ
เดี๋ยวหนังเรียนบ้านคำพิมูลเนี่ยเดี๋ยวซ้าย อื้อหือล้างรถเลย ล้างรถเลยล้างรถเลย
อันนี้เป็นบ้านคำพิมูลนะครับ
ล้างรถรถเลยห้อง
คำพิมูลตำบลทุ่งข้องนะครับอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม บ้านใหญ่เติบ
บ้านคำพิมูลจะตรงไปเมื่อกี้นี่เข้าตัวอำเภอคำม่วงนะครับเป็นเส้นทางอีกเส้นหนึ่ง นะครับแต่ว่าผมสิ ไปอำเภอวังสามหมอผมก็เลยขึ้นมาตามถนนหมายเลขสองสองเจ็ดคือเก่าครับโอ้ ฝนตกนะครับ ฝนตกครับฝนตก นี่คือบ้านคำพิมูลนะครับตำบลทุ่งข้อง นะครับอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านคำพิมูล ฝนตกกำลังเป่งน้ำ <laughs>
น้ำท่วมน้ำห้อยระวังสัตว์ข้ามถนนนะ สัตว์อะไรแก้เนี่ย
มั่วนะบ้าน
โค
โอ้กระบือ โอ้ฝนตกจังหน่อยครับเดี๋ยวเห็นบ่เนาะบ้านนี้
อืมนะพักเลย
โอ้ควายนะครับเลี้ยงควาย
อืม หน้าเป็นเขางามเลย
เข้าเขตตำบลหนองสร้างแล้วครับเนี่ย นะครับขามเมื่อกี้เนี่ยขามห้วยมากครับ เมื่อกี้นี่ ผมลืมบอกนะครับเป็นห้วยสังกะ ห้วยสังกะที่ไหลมาจากที่เขาพานลุ่งเขื่อนลำปาวนะครับเป็นเขตแดน
ปลาหมดท่าน
นะครับระหว่าง อำเภอคำม่วงกับอำเภอสามชัยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมวิ่งอยู่ถนนสองสองสองเจ็ด อ่าอยู่ เขตตำบลหนองหนองช้างนะครับอำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อืม
ออกมาจากอำเภอคำม่วงแล้วครับเมื่อกี้นี่ห้วยสังกะ ซึ่งเป็นเอาเป็น ห้วยลำน้ำเป็นเขตแดนนะครับ โอ้ยฝนลิ่นแล้วครับ
อืมสวนหมักท่านเป็นนอกทั้งหมด อืม เนี่ยนี่ค่ะสวนหมักท่านเด้อพี่น้องข้างใต้
ว้าดนะครับ
ข้างขวามันปลาอ้อยนี่เอามุ้งออกแล้ว
นี่นี่สวนสวนสวนพุทรานะครับ
จ้ะ
หรือสวนทัน
อืม บ้านหน้าดูเนี่ย
อันนี้สวนทันนะครับ บ้านนาดูน
อืม
ตำบลหนองช้าง
หมักท่านกำลังออกดอก
อำเภอสามชัยนะครับ จังหวัด กาฬสินธุ์ นะครับท่ามกลางฝนลิ่นนี่แหละครับ พี่น้องอาจเห็นเม็ดฝนเป็นไล่ๆนะครับ นี่ปั๊มน้ำมันนะครับ บ้านหลังนี้ที่สวยเลยเนาะเห็นไหม
รั้วน้อยหกสิบ
รั้วสวย
โอ้คือเฮ็ดรั้วหลายชั้นจังเลย
โอ้เดี๋ยวเห็นเทือกเขาภูพานครับด้านขวามือ ถนนบริเวณนี้ที่สวยนะครับ เพราะว่าเป็นเนินเป็นขึ้นเขา สิเห็นเทือกเขา อันนี้สิเป็นบ้านน้องแซงนะครับนี่ บ้านน้องแซงบ้านน้องแซงเหนือ นะครับบ้านน้องแซงบ้านน้องแซงนี่
โอ้
ผม
กาแฟสดเมื่อกี้นี่น่ากินมากเลย
เคยมาถ่ายพี่น้องเบิง
อยู่ร้านเขาน่ะซื้อไหม กาแฟสด น่ากินเลยใจสะพานไปซื้อ อันนี้อะไร กินเตี๋ยวกันอ๋อ
บ้านน้องแซงเลยเนาะ แม่นอยู่บ่แม่น
บ้านบ่ใหญ่เลยเนาะ
บ้านนี้มาไทยอะไรนะไทย
ว่าเลียวไปซื้อกาแฟนะปะ
บ้าน
สนใจไหม
ครับผมรีวิวถนนมา จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับถนนหมายเลขสองสองสองเจ็ดนะครับผ่านมานี่ เป็นเขตรอยต่อระหว่าง อำเภอสามชัยกับอำเภอวังสามหมอนะครับ เป็นห้วยพันชาติครับที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเป็นลำห้วยพันชาติ นะครับที่กั้นระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้ฝนตกก็สิมีพี่น้องมาหาป่านะครับ มาหาป่า กำลังโจมสะดุ้งนะครับหาป่า <laughs> ได้วะ
บ่ถือกจ้า
บ่
โตกันยาก
ฮะ
บ่ถือกมื้อเช้านี่ถือกบ่ได้กินอยู่
คอนฝนตกนี่บ่ถือบ่
มันน้ำลั่นลงหลำเลยบ่ค่อยถือกละ
โอ้
บกลงทางแล้วนะ
ห้วยพันชาติ ฟังนั่นก็สิเป็น ตำบลสำล้านอำเภอสามชัยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ฟังนี่ก็สิเป็น ตำบลวังสามหมออำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรครับ อันนี้คือลำห้วยพันชาติ ลำห้วยพันชาติที่ แบ่งกันพรมแดน ของสองจังหวัดนะครับ บึ้ม <laughs> ถืออยู่นั่นถืออยู่ได้นั่นนะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตนะครับของพี่น้อง นะครับของ ที่อาศัยอยู่ลำห้วยพันชาตินะครับ เอาตอนนี้นะครับกับยายติ๊กกะมาฮอดตำบลลำพันชาตินะครับขาม ห้วยห้วย พันชาติ มานะครับขามมาจากอำเภอสามชัย ก็จะเป็นอำเภอวังสามหมอครับมาฮอดแล้วอำเภอวังสามหมอ
อันนี้ก็ขายบ้านพร้อมที่ดิน
นี่ครับ จะเข้าอำเภอวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอได้รับแต่งตั้งเป็นกิ่งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ยกฐานะเป็นอำเภอวังสามหมอเมื่อเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อำเภอวังสามหมอขึ้นกับจังหวัดอุดรนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ